สวัสดีครับ ผม NABUNG รถเบนซ์นะครับผมหลังจากที่ห่างหายนะครับในการ มารีวิวรถใน YouTube นะครับผมวันนี้ครับกลับมาแล้วครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาแนะนำรถรุ่นหนึ่งครับ ซึ่งเป็นรถ dream car นะครับของ Mercedes-Benz แล้วก็เป็นคูเป้สี่ประตูครับผมนั่งสบายครับ เรียกได้ว่าเป็นน้องๆของ S-Class เลยนะครับ รุ่นนี้ครับคือ ซี แอล เอส สอง สอง ศูนย์ ดี AMG Premium นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่ปรับโฉม facelift เรียบร้อยแล้วครับผม ปัจจุบันนะครับค่าตัวอยู่ที่ สี่ล้านหกแสนสี่หมื่น บาทนะครับผม มาพร้อม warranty สาม ปี ไม่จำกัดระยะทางนะครับ เดี๋ยวค่อยๆมาดูเลยครับอ่าเริ่มจากด้านหน้านะครับผม ตัวนี้จะเป็นดีไซน์รูปแบบใหม่ของทาง Mercedes-Benz ครับ จะเป็นกระจังหน้าแบบ Star Pattern Grille นะครับผม นะ ก็จะเป็นดวงดาวครับ ระยิบระยับนะครับผม เปลี่ยนจาก Diamond Grille นะครับที่เป็นเหมือนเพชรนะครับ เป็นรูปโลโก้เบนซ์นั่นเองนะครับผม แล้วก็ฝากระโปรงครับจะเป็นแบบ Power Dome นะครับ ซึ่งจะมีขีดขึ้นมา สอง ขีดตรงนี้นะครับ ช่วยในเรื่องของหลัก Aerodynamic ครับ ช่วยให้ตัวรถ ลู่ลมมากขึ้นนะครับเพื่อนๆ แล้วก็รถคันนี้ครับ เครื่องยนต์นะครับใช้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้านะครับ ประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แล้วก็ รหัสของตัวเครื่องครับจะเป็นรหัส โอ เอ็ม หกห้าสี่ นะครับ ที่ใช้อยู่ในหลาย ๆ รุ่นนั่นเองครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นชุดแต่งแบบ เอ เอ็ม จี นะครับผม ไฟหน้าครับก็จะได้เป็น Multi Beam แอล อี ดี นะครับส่องสว่างได้ไกล Long Range นะครับ รุ่นนี้ หกร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ มีไฟสูงต่ำอัตโนมัติเรียบร้อยเลยครับ ถัดมา ดูข้างๆครับผมนี่เลย สิ่งที่ผมชอบอีกจุดหนึ่งครับของรถคันนี้ก็คือล้อนะครับ ขนาด ยี่สิบ นิ้วครับ เป็นลายใหม่ครับ เรียกว่าลาย Multi Spoke นะครับ ดูมีความสวยงามนะครับหรูหราเพิ่มเข้ามานะครับ นี่ ขยับถัดมาครับ นี่เลย พระเอกของเราเลยครับ คือด้านข้างครับ จะเป็นกระจกแบบไร้ขอบนะครับ ซึ่งตัวนี้ นะครับ เรียกว่ากระจก frameless นะครับ จะเป็นอยู่ในรถคูเป้ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น C Coupe E Coupe หรือว่าเป็น ซี แอล เอส คันนี้นะครับ นี่ อ่า แต่ก็ ขอบหน้าต่างนะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็นโครเมียมนะครับ เน้น ความหรูหราให้กับตัวรถนะครับ ซึ่งรถคันนี้ก็เป็นรถทรง สปอร์ตนะครับ แต่ยังได้คงความหรูหราไว้ในคันเดียวกัน โอเค เดี๋ยวไล่ตามมาเลยครับ ด้านหลังนี้จะเห็นถึงความชัดเจนของ รถ dream car นะครับ จะได้ความคูเป้ นะครับ ถัดมาดูด้านหลังนะครับ นี่ นี่คือจุดเพิ่มเติมครับที่เพิ่มมาจาก ราคาของปีนี้ สี่ล้านหกแสนสี่หมื่น บาทนะครับ ด้านหลังจะเป็นสปอยเลอร์นะครับ เสริมเติมเข้ามานะครับ ซึ่งจะเหมือนที่ รุ่นพี่อย่าง ซี แอล เอส ห้าสิบสาม นะครับ จะมีตัวนี้มาด้วย นะครับ แล้วก็ไฟท้ายครับ นี่เลยจะเป็น แอล อี ดี นะครับ สอง part เชื่อมต่อกันนะครับผม ก็จะให้ความสปอร์ตกับตัวรถ แล้วก็คนที่ขับตามหลังมาช่วงกลางคืนนะครับ จะเห็นตัวรถได้อย่างชัดเจน ตัวนี้ก็จะมีโลโก้ ซี แอล เอส สองสองศูนย์ ดี เพื่อนๆไม่ต้องแปลกใจครับ ตัวนี้นี่เราสามารถกดที่โลโก้เพื่อเปิดฝาท้ายได้นะครับ ตรงนี้ครับนี่คือ Trunk Space นั่นเองนะครับ เพื่อนๆจะเห็นได้ว่าเก็บได้เก็บกระเป๋าสัมภาระได้ประมาณ ผมว่ามี สาม ใบถึง สี่ ใบทำได้เลยครับคันนี้ นะ และเพื่อนๆก็สามารถพับเบาะจากด้านหลังได้นะครับ อัตราส่วนของการพับเบาะรถคันนี้ครับจะเป็น สี่สิบ ยี่สิบ และ สี่สิบ นั่นเองนะครับ ตัวนี้จะมีอยู่ สอง ปุ่มครับ ก็คือปุ่มปิดฝาท้ายและปุ่มล็อกรถพร้อมปิดฝาท้ายนั่นเองนะครับ นี่ ถือกุญแจอยู่ก็จะมีระบบ Hand Free Access นะครับ ด้านล่างจะเป็นท่อคู่นะครับผมท่อไอเสียคู่ นะ ตกแต่งเพิ่มความหรูหราอีกหนึ่งจุดครับเพื่อนๆ เซ็นเซอร์ครับ หน้า หก จุดหลัง หก จุดนะครับ มาให้ครบแน่นอนรถคันนี้ อ้อลืมบอกไปครับเพื่อนๆ รถคันนี้ครับมาพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานั่นเองนะครับ เพิ่มทัศนวิสัยให้กับรถที่ยาวแบบนี้นะครับ อ่าไม่ว่าจะขับ ออกจากซอยซอยไหนครับ ก็จะขับได้อย่างปลอดภัยมากขึ้นนะครับ นี่ อีกหนึ่งจุดครับเพื่อนๆ ตัวนี้ก็จะเป็นที่เติมน้ำมันดีเซลนะครับ และก็อีกจุดหนึ่งของเราครับ ก็จะเป็น AdBlue ครับ ซึ่งน้ำยาตัวนี้ในรถ Mercedes-Benz ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ก็จะต้องเติม AdBlue ด้วยครับ ซึ่งจะช่วยลด ก๊าซนะครับ ที่ปล่อยออกจากท่อไอเสียของเรานะครับ ตามมาตรฐานยูโรซิกนั่นเอง นะครับ ด้านข้าง จะมี blind spot นะครับ เวลา รถขับมาด้านข้างนะครับ ก็จะเตือนเพื่อให้เราขับขี่ได้อย่างปลอดภัยมากขึ้น โอเคครับ เดี๋ยวผมสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปนั่งนะครับ ในผู้โดยสารตอนหลังดูนะครับ เปิดประตูออกมา นี่เลยครับเพื่อนๆ ก็สำหรับคนที่นั่งด้านหลังนะครับ ก็จะมี legroom เหลือนะครับ อ่าคนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าๆครับ นั่งได้อย่างสบายนะครับ แล้วก็ องศาของตัวเบาะด้านข้างนะครับ ก็จะมีการโน้มเอียงไปด้านหลังนะครับ ไม่ได้ตั้งตรงซะทีเดียวนะ แล้วก็ headroom ครับ ก็ยังเหลือสำหรับผมเหลือประมาณหนึ่งคืบนะครับ เพิ่มเติมนิดหนึ่งครับ ตัวนี้ก็จะมีช่องแอร์ด้านหลังให้นะครับ แล้วก็จะมี ยู เอส บี ซี ให้ สอง จุดนะครับ สามารถเสียบชาร์จโทรศัพท์จากด้านหลังได้ครับ สมมุติมีเพื่อนๆขึ้นมาในรถเรานะครับ ลงจากรถหล่อๆ แล้วก็ปิดประตูครับเท่มาก โอเคครับ หลังจากที่เข้ามาในตัวรถนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นนี่เลยจุดเด่นๆที่เข้ามาที่เห็นนะครับ ก็จะเป็นลายไม้ครับ นี่นี่คือไม้แท้นะครับเพื่อนๆ นี่จะเน้นความหรูหรานะครับ คลาสสิกในตัวรถนะครับ แล้วก็ช่องแอร์ครับ ก็จะเป็นช่องแอร์แบบไอพ่นของเครื่องบินนะครับ นี่ เดี๋ยวขออนุญาตลองสตาร์ทนะครับ อ่า เพื่อนๆสามารถเลือก Ambient Light ได้ทั้งหมด หกสิบสี่ เฉดสีนะครับ นี่ Ambient Light นะครับ ออกจากตรงช่องแอร์ตรงนี้ด้วยครับ นะครับ ยิ่งกลางคืนยิ่งสวยงามครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็นี่ครับ เบาะที่เราใส่เข้ามาในรถรุ่นนี้นะครับ จะเป็นเบาะแบบ Nappa นะครับ ซึ่งจะเน้นความหรูหรา นี่คือเบาะที่พรีเมียมที่สุดนะครับ ที่เบนซ์ใส่เข้ามา โอเค แล้วก็รถระดับนี้ครับ ใส่เครื่องเสียงตัวท็อปมาให้เราครับ เป็น Burmester นะครับ Surround Sound System นะครับผมนี่โลโก้เห็นชัดๆเลยครับ อ่าคนที่ชอบเบสหนักๆนะครับ คันนี้จัดให้คุณได้แน่นอนนะครับ มาพูดในส่วนของพวงมาลัยนะครับ ตัวนี้ใส่มาเป็นพวงมาลัย เอ เอ็ม จี นะครับ นี่เลยจะเป็นทรงสปอร์ตสามก้านแบบนี้นะครับ ใช้งานง่ายครับ จับกระชับมือครับ เพื่อนๆใช้นิ้วนะครับ ล็อกสองนิ้วนี้ก็สามารถขับได้อย่างกระชับมือมากๆครับนะฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นตัวควบคุมจอฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ฝั่งขวาครับจะเอาไว้ควบคุมหน้าจอเรือนไมล์ตรงนี้นะครับอ่านี่ผมกดเข้ามา อันนี้ยังไม่ได้สตาร์ทรถนะครับ หลักๆก็คันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับ คนที่ใช้รถเน้นนั่งเป็นครอบครัวนะครับ สามสี่ คนเดินทางไกลนะครับ ก็ประหยัดเดินทางในเมืองก็ประหยัดมากๆครับผม แล้วเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมหลังจากที่ชมรีวิวคันนี้ครับ ซี แอล เอส สองสองศูนย์ ดี AMG Premium นะครับผมซึ่งเป็นโฉม Facelift นะครับ ออปชั่นจัดเต็มมากๆครับผม แล้วก็ได้ทั้งความหรูหราได้ดีไซน์นะครับผมไม่ว่าจะเดินทางใกล้ไกลครับ ผมเชื่อว่าตอบโจทย์เพื่อนๆแน่นอนครับผมใครที่อยากนะครับลองทดลองขับนะครับ หรือว่าจับจองเป็นเจ้าของครับ ติดต่อหาผมตาม contact ตรงนี้ได้เลยครับผมนะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมและอยากดูรุ่นไหนครับพิมพ์คอมเมนต์มาตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ